คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel คลิปนี้แอดก็มีแนวทางการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยมาฝากท่านผู้ชมก็ตรงกับวันนี้แล้วนะครับจากสามสำนักดังครับปลดหนี้เลขมงคลแล้วก็อาม่าให้ลาภนะครับไปดูครับไปดูสำนักแรกครับว่าจะมีเลขอะไรกันบ้างใช้เป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชมครับ เอามาสำนักแรกครับรวยเละก่อนนะครับ รวยเละหนึ่งสิงหาหกสามนะครับรวยเละให้ห้าเก้ามานะครับไม่เน้นบนไม่เน้นล่างนะครับชุดสองตัวห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าเจ็ด เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าเจ็ดท่านผู้ชมก็จัดขึ้นบนลงล่างกันได้เลยนะครับขอบคุณมากนะครับจากสำนักรวยเละนะครับแคปหน้าจอไว้เลยนะครับแอดจะผ่านข้อมูลนี้ไปแล้วนะครับ สำนักต่อมาครับท่านผู้ชมครับอาม่าให้ลาภครับอาม่าให้ลาภ ข้อมูลหลักสิบนะครับให้ห้ากับเจ็ดมานะครับชุดสองตัวห้าหก ห้าเจ็ดแล้วก็ชุดรองลงมาก็ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าสอง เจ็ดสี่ เจ็ดเจ็ด เจ็ดสอง ห้าแปด ห้าหนึ่ง ห้าสาม เจ็ดแปด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสามแล้วชุดสามตัวแปด ห้าสี่ แปด เจ็ด สี่ครับอาม่าให้ลาภมาให้แล้วนะครับเก็บข้อมูลไว้ครับเสี่ยงดวงวันนี้แล้วนะครับ แอดจะผ่านข้อมูลนี้ไปนะครับข้อมูลต่อมาครับท่านผู้ชมครับ เลขมหามงคลยี่สิบแปดกรกฎาคมวันคล้ายวันพระราชสมภพในหลวงรัชกาลที่สิบพระบาทสมเด็จพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัวหกแปด สองแปด หนึ่งศูนย์ เจ็ดหกแปด เจ็ดสองแปด สี่เก้าห้า หกเจ็ดหนึ่งสาม ห้าห้าเก้า ห้าศูนย์สี่ ห้าหกสองทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน มีชุดสองตัวแล้วก็ชุดสามตัวนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลมากๆนะครับ แอจะผ่านข้อมูลนี้ไปนะครับ ไปดูข้อมูลต่อไปครับ เลขมหามงคลสิบสองสิงหาคมสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงหนึ่งสองแปดแปด แปดเจ็ด สี่เจ็ดห้า เก้าหนึ่งสอง แปดหนึ่งสอง เก้าศูนย์สอง แปดแปดแปด ศูนย์ห้าห้า ห้าหกสอง ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ขอบคุณเจ้าของข้อมูลมากๆนะครับแอดจะผ่านข้อมูลนี้ไปนะครับใช้เป็นแนวทางนะครับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลวันนี้นะครับ ต่อมาครับ หนึ่งทับแปดทับหกสาม สำนักปลดหนี้ให้บน เจ็ดแปดสอง แปดเก้าเจ็ดให้ล่าง เจ็ดห้า เก้าแปด หนึ่งทับแปดทับหกสาม ใช้เป็นแนวทางนะครับ ในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่จะถึงนี้นะครับ แอดก็ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆสำนักนะครับท้ายนี้แอดก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านท้ายนี้แอดก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีชัยในวันนี้เลยนะครับสี่โมงเย็นรับทรัพย์รับโชครับชัย รับเงินรับทองพร้อมกันทุกๆคน รักทุกท่านครับขอบคุณครับ